ร้านเฝอร้านดังค่ะ ร้านหลานลุงกาว เลี้ยวเข้ามาตรง
อืม
สะพานแม่น้ำโขงก็เห็นเลยค่ะร้านนี้ บรรยากาศก็ประมาณนี้
ตรงอนุสาวรีย์ท่านท้าวไกรสอน
ตรงที่อนุสาวรีย์ท่านท้าวไกรสอนนะคะ แล้วก็เดินวิ่งตรงเข้ามาเลย นี่ค่ะบรรยากาศบ้านเก่าๆ แข็งไหมเส้น เหมือนกันหมดแสดงว่ากินข้าวเปียก ที่เมืองลาวเขาให้ผักเยอะมาก นี่เฝออะไรไม่รู้ เนื้อหรือหมู
เออเนื้อ
อันนี้บรรยากาศภายในร้าน มีแมวหนึ่งตัว ไม่ปรุงเหรอ นี่พริก
น้ำอย่างวะ
กะปิ
ทำไมเป็นน้ำอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
อืม
เฟอเนื้อ เส้นก็จะออกแข็งๆหน่อยนะคะ เท่าไปที่ไปกินมาก็แข็งทุกที่
ไม่กินข้าวเปียก
ใช่ ต้องกินเส้นข้าวเปียก
ข้าวเปียกอะนุ่ม
โอเคค่ะ เราก็จะทานกันก่อน